เรื่องแรกในชีวิตของอาเนี่ยก็คือเรื่องลูกยอด
ค่ะ
ลูกยอดจะเป็นพระเอกเรื่องแรก ทีแรก จะทำเป็นซีรีส์ ฉายตอนเย็นอะไรเงี้ยพอดีพี่เชษฐ์วิชัยประชาเนี่ยเสียชีวิต และพี่เดียเนี่ยเป็นผู้ร้าย
ค่ะ
สี่สิบเก้าปี
ที่แล้ว
ที่อยู่กันมาเนี่ย
ค่ะ
เพราะไอ้ก็สี่สิบเก้าปีพอดีที่เล่นในวงการ <coughs> เสร็จแล้ว ผูกพันกันแบบว่า เป็นพี่น้องคานตามกันมาเลยดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะค่ะ
นะพี่เดียก็คอยดู แล้วก็ตอนที่พี่เดียเป็นผู้กำกับเลื่อนมาเป็นผู้กำกับเนี่ยเราเล่นกับพี่เดียประมาณสัก สามสิบ สามสิบเรื่อง นะครับจะจะเลยด้วย แล้วก็ กินนอนอยู่ด้วยกันที่บ้าน
ค่ะในฐานะของการเป็นนักแสดงค่ะประเดี๋ยวมีความโดดเด่นยังไงบ้างคะ
คือพี่เดียนี่รอบจัดนะ ถ้าเผื่อนักแสดงไม่ทันแกเนี่ยก็เสร็จ เพราะว่ารอบแก ไม่ไม่มีการนัดหมายว่าคิวจะต้องเดินไปตรงนั้นแล้วพูดอะไรต่ออะไรมันจะไหลมาแบบอยู่ในเรื่อง
ค่ะ
ผมก็
ความสามารถในเรื่องของคิวบู๊อะไรต่างๆการแสดงเป็นผู้ร้ายเนี่ยค่ะต้องโดดเด่นมากยังไงบ้างคะ
โอ้ มันมัน มันครับมันครับ เพราะว่าเมื่อ <coughs> ขอโทษนะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่มีแบบ คิวแบบ เยอะแยะเยอะแยะไม่ได้เลย
ค่ะ
มันไม่ถึงใจครับมันมันมันไม่ได้มันมันไม่ซาดิส
ค่ะ
แต่ต้องปึ๊กปึ๊กจริงๆอย่างเงี้ยพี่เดียก็ชอบ อาก็ชอบ
ค่ะ
เพราะว่ามันมันไง จะไปนัดคิวนัดกันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ ดูแล้วคนดูก็ไม่ประทับใจ
ค่ะการควบม้ายิงปืนเตะต่อยนี่สำหรับอดี
โอ้ ไอเอสเนี่ยรู้สึกจะเป็นคนแรกด้วยนะ ที่ใช้ เอ็ม สิบหก ยิงจริงๆอ่ะ ยิงที่ต้นไม้ต้นไม้ ใหญ่กว่าลำตัวเรานิดหนึ่ง เราแอบอยู่หลังต้นไม้พอ action เราก็โผล่มายิงปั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 งเฮ้ยเอสหลบปั๊บหลบใต้ต้นไม้แกก็ยิงเลย เอ็ม สิบหก เนี่ยต้นไม้บังเราเนี่ยอาก็ยืนเงี้ยปั๊บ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  ที่ใช้กระสุนจริงยิงเพราะเหตุว่า เราไม่มีเวลาให้กับกองถ่ายทั้งวัน เราวันหนึ่งเราถ่ายเก้าเรื่องสามเรื่องหกเรื่องเราถ่ายมาแบบนี้ตลอดชีวิต
ค่ะ
แล้วก็มาถึงกระสุนวิ่งเอาวิ่งหนีผู้ร้ายขึ้นรถปั๊บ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  ยิงไปที่เท้าที่เท้าวิ่งแล้วกล้องก็จับไปปั๊บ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  มันก็ต้องพลาดอยู่แล้ว แต่มันไม่พลาดไง เพราะความตั้งใจจริงคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องยกมือไหว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ ไอ้ก็ สู้มาแบบนี้ก็อยู่มาถึงสี่สิบเก้าปี
และใน
ครับเป็นคนสนุกแน่นอนครับเป็นคนสนุก
ค่ะ
พูดจริงมั่งไม่จริงมั่งอะไรเงี้ยหลอกอ่ะมันก็ทำให้มีความสุขไง
ค่ะ
เพราะเราเราไม่นอนทั้งคืนมาถึงกองถ่ายเราจะมาบอกว่า เฮ้ยพูดแต่เป็นเรื่องเรื่องเป็นเรื่องอะไรเงี้ยมันก็เครียด ตอนนี้พอเดียวแย่นู่นเอ็ดมึงเมื่อยังไงคุณยังไงคุณโน่นนู่นนี่นั่น ไม่มีตังค์แกก็บอกตรงว่าเอ๊ะพี่ไม่มีตังค์มีพันหนึ่งไหมห้าร้อยอะไรเงี้ยสไตล์แกผมก็ยินดีอยู่แล้ว
ค่ะ
กับศิลปินผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
การเอื้อเฟื้อกับน้องๆเป็นยังไงบ้างคะสอนเรื่องต่างๆเวลาเข้าฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สอนครับ สอนครับ ผมบอกพี่เดีย อย่าเอาโซดานะอย่าเอาเอฟเฟกต์ไปใส่ไว้ในขวดโซดา อย่าวางไว้ใต้จานอาหารแก้วไม่ได้เพราะว่ามันแรงมาก เอสไม่เป็นไร เรื่องนั้นรู้สึกจะเป็นเรื่องทางเสือผ่าน
ค่ะ
อาเอสเป็นคนยิงเข้าไปในกลุ่มผู้ร้ายยิงปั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 งเอฟเฟกต์กดตึ้ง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  เจ็ดคนเข้าโรงพยาบาลหมดเลย เนี่ยกระจกไอ้แก้วขวดเขิดเนี่ยไปตามตัวต้องไปแคะกันอยู่ทั้งวัน เนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเท็จเลยยังเอาเอาหนังมาดูได้เลย ไอ้จะจำได้เลยทางเสือผ่าน ไอ้ลูกทุ่งปืนคดอย่างเงี้ย ขี่ม้าขี่ควายไอ้ต้องทำจริงๆร้องไห้ต้องร้องไห้จริงๆจะมาเอาน้ำตาหยอดอะไรไม่ได้ เสียศักดิ์ศรีไว้เอ็ดไว้ไม่ได้ต้องต้องทำก็อย่างเงี้ย
แกเป็นคนถึงลูกถึงคน
ถึงลูกถึงคนนะคนบ้าด้วย
พอได้ยินข่าวแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ร้องไห้ครับผมก็ร้องไห้เมื่อกี้ไปไปกราบก็ร้องไห้เพราะว่ามันผูกพันกันมากอะ
สี่สิบเก้าปี
สี่สิบเก้าปีครับ ผมรู้จักมาแต่ยังไม่มีหนุ่มอะ ยังไม่มีหนุ่มศรราม รู้จักเขาคอกันมา แกชวนไปเที่ยวไหนก็เราก็ไม่กล้าไปเป็นพระเอกใหม่ก็กลัวประชาชนจะว่าหนังสือพิมพ์สื่อมวลชนจะ ว่าบอกเอสอย่าไปไหนนะเองต้องนอนแล้วสองทุ่มพวกนี้พวกนี้ตีห้าเองต้องตื่นนะไปเล่นกล้ามไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยมาตลอดแกสอนนะครับ เราก็เชื่อครับ
มีอะไรอยากจะบอกแกบ้างคะ
ก็ทุกคนต้องตายครับต้องถึงวันนี้ทุกคนไม่มีใครที่จะรอดไปได้เลยผมเองเนี่ย ไอเอสเนี่ยนะไม่เคยคิดที่จะ กอบโกย ตั้งตัว เป็นทรัพย์สมบัติของตัวเองเลยครับไม่เคยคิดเลยก็บอกลูกทุกคนว่าวันหนึ่ง พ่อก็ต้องเป็นแบบนี้ อีกหน่อยหนูก็ไม่มีไอเอสแล้วหัวโล้นมาบูบูอะไรเงี้ยไม่มีแล้วก็ต้องไปไปตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำใจก็คือนี่คือเรื่องของกฎแห่งกรรม เราต้องทำความดีไว้อย่างเดียวครับทำความดีจริงใจกับทุกคนที่คบเพราะสังคมสมัยนี้ความจริงใจมันหายากมาก ก็เลยต้องสานต่อกันไปเราทำสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สบายใจก็พอแล้วครับ
โอเคค่ะ